เมย์สิรินทร์ ลบคำครหา ขายแต่ความแซ่บ ป้อมบางบรรพ์ ทุ่มสุดตัวพิสูจน์ฝีมือการแสดง ลงจอรับชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับละครพีเรียด ดราม่าทางวิกหมอชิต ป้อมบางบรรพ์ ที่เรียกได้ว่าเรตติ้งดีในทุก อี พี กลายเป็นผลงานที่น่าจับตามองอย่างมากมาก และไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ค่ะ หนึ่งในตัวละครหลักและสำคัญอย่างมาก ก็คือนักแสดงสาวสวย เมย์สิรินทร์ ในบท เอื้องฟ้า ลูกสาวแม่ทัพผู้เย่อหยิ่ง ที่ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คุ้มเกินคุ้ม นานๆจะได้เห็นเธอสลัดลุคแซ่บๆ มาห่มสไบ แล้วยังใช้ความสวยได้เปลืองสุดๆ บวกกับโชว์ฝีมือการแสดงแบบไม่มีกัก เรียกได้ว่าวันนี้เธอพิสูจน์ได้แล้วว่าขายฝีมือมงลงเป็นนักแสดงคุณภาพแล้วจ้า ยังไงก็ต้องตบมือรัวๆให้กับสาวเมย์สิรินทร์ด้วยนะคะ